นาข้าวนะครับช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังก็คือ แมลงบั่วนะครับซึ่งสภาพอากาศที่อากาศเย็นแล้วก็อากาศแห้งแบบนี้แมลงบั่วก็จะชอบจริงๆแล้วเนี่ยแมลงบั่วนะครับในนาข้าวเนี่ยก็จะชอบระบาดแถวทางภาคเหนือเป็นหลักแต่ปัจจุบันนี้ก็ระบาดไปทั่วทุกภูมิภาคทั้งภาคเหนือภาคกลางก็มีการระบาดอยู่ในทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นเรื่องของแมลงบั่วนะครับการจัดการจะต้องป้องกันเท่านั้นเพราะว่าหลังจากที่แมลงบั่วทำลายต้นข้าวแล้วเนี่ยต้นข้าวก็จะไม่แตกกอชะงักการเจริญเติบโตแล้วก็ไม่สามารถตั้งท้องแล้วก็ออกรวงได้เพราะฉะนั้นผลผลิตที่ถูกทำลายก็จะเสียหายถ้าเกิดทำลายรุนแรงก็อาจจะเสียหายโดยสิ้นเชิงจะต้องมีการไถทำลายเพราะฉะนั้นชาวนาจะต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องของวิธีการจัดการที่เหมาะสมก็คือวิธีการผสมผสานก็คือหลักในการป้องกันซึ่งในการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการใช้ยาเม็ดในการหว่านเพื่อป้องกันซึ่งในอดีตเนี่ยก็จะมีสารที่ใช้ได้กับตัวแมลงบั่วก็คือตัวคาร์โบฟูแลนแต่ปัจจุบันเนี่ยคาร์โบฟูแลนก็ไม่ได้อนุญาตในการต่อทะเบียนแล้วก็จะมีสารที่เป็นอนุพันธ์ของคาร์โบฟูแลนที่สามารถใช้ในการป้องกันแมลงบั่วได้ถ้าเป็นยาสูตรเม็ดก็จะมีตัวเบนฟูลคาร์บ 3% G หรือคาร์โบซัลแฟน 5% G ซึ่งอัตราที่ใช้อาจจะต้องหว่านในอัตราประมาณ 5-6 กิโลต่อไร่แล้วก็ต้องหว่านในช่วงที่อายุประมาณ 20 วันถึง 30 วัน 1-2 ครั้งนะเพื่อเป็นการป้องกันนะครับหากแปลงไหนที่ไม่สามารถที่จะหว่านยาสูตรเม็ดได้นะครับถ้าสำรวจพบแมลงบั่วระบาดเกิน 5% ก็ใช้วิธีการพ่นสารทางใบซึ่งการพ่นสารทางใบก็เช่นเดียวกันก็จะมีสารอยู่บางกลุ่มที่ยังพอใช้ได้ในการกำจัดแมลงบั่วก็คือสารในกลุ่ม 1A ก็จะมีเบนฟูลคาร์บ 20% EC หรือว่าคาร์โบซัลแฟน 20% EC หรือในส่วนของกลุ่ม 1B พอใช้ได้ก็จะมีตัวไตอะโซฟอร์ด 40% EC ส่วนกลุ่มอื่นๆก็จะมีกลุ่ม 2B อย่างเช่นฟิโพนิลหรือว่ากลุ่ม 4A ก็จะมีตัวไทเมทอกแซมอะซีตามิปิดหรืออิมิดาโคปิดแต่ว่าการใช้อาจจะต้องมีการใช้ผสม 2 กลุ่มนะหรือว่าท่านไปเลือกสารที่มี 2 กลไกการออกฤทธิ์ที่มีสารกลุ่ม 4 ไปบวกกลุ่มอื่นอย่างเช่นกลุ่ม 4A บวกกลุ่ม 28 ก็จะมีตัวไทเมทอกแซมบวกด้วยตัวคอแลนทานิลโปหรือว่าไทโคปิดบวกด้วยฟูเบเนไมด์นะครับก็จะพอที่จะพ่นในการกำจัดแมลงบั่วที่มีการระบาดได้นะครับ